เพื่อนๆสมาชิกและ FC ครับ ช้าไม่ได้แล้วกับ Toyota Vellfire คันนี้ 2.5 ZG ปี 2015 ครับ มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ 55,000 กว่ากิโล ที่สุดของที่สุดกับราคาต้องบอกว่าในตลาดขายกันแต่ 2 ล้านเพื่อนๆ วันนี้ราคาเขาขึ้นเรื่อยๆครับ รุ่นอื่นราคาตกแต่คันนี้ราคาขึ้นครับ แต่วันนี้ทางร้านของเราเนี่ยจัดให้ในราคาโปรพิเศษต้อนรับปีใหม่สำหรับครอบครัวที่จะหารถรุ่นนี้ หรือว่าผู้บริหารหลาย ๆ ท่านอยากได้ Vellfire ครับ ต้องบอกว่า rare item สุด ๆ ได้ปี 15 ไมล์50,000 กว่ากิโลครับ สวย ๆ ลงตัวทุกระบบ เป็นรถมือเดียวอีกด้วยนะเพื่อนๆ กับราคา 1,699,000 บาทนะครับ 1,699,000 บาท ไม่มีอีกแล้วครับ ไปเช็คไปค้นไปหาไปดูทุกเว็บเลยนะครับผม คันนี้ rare item สุดๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ เครดิตดีก็เอาไปเลยออกรถ0บาทครับ ตามเครดิตลูกค้าเลยนะ ซื้อสดไม่บวก VAT ครับ เพราะนี่คือรถบ้านแท้ๆมือเดียวแน่นอนตรงปกเอกสารครบ ใครอยากดูคู่มือยินดีส่งให้ดูเลยนะครับ สวยลงตัวนะฮะ รามอินทรารีบมาด่วนนะครับผม ส่วนใครต่างจังหวัดผมแนะนำนะครับ จองอย่างเดียวครับ ไม่งั้นช้าอดแน่นอน รถรุ่นนี้ต้องบอกว่าราคามีแต่ขึ้นนะ ยิ่งเก็บไว้ยิ่งมูลค่าเพิ่มนะ มันสวยจริงและคุณได้ไมล์หลักหมื่นแบบนี้ หาไม่ได้อีกแล้วครับเพื่อนๆ เอาแบ่งปันเอาไปใช้กันแล้วกันนะครับ ที่นี่ส่งมอบรถกันวันละ 5-10 คันเลยทีเดียว ขายปังๆมากไม่ต้องห่วงครับกับการคัดสรรรถมาให้นะครับ ลูกค้านี่ยอดขายเดือนละประมาณ 50 คันถึง 100 คันกันเลยทีเดียว โทรมาที่ 0885845375 นะครับ 0885845375 กับรถอเนกประสงค์พรีเมียมคันนี้ยอดนิยมสุดๆ คนที่เป็นคอแฟนคลับของ Vellfire นี่เขารู้กันดีครับ เขารู้กันดีครับเพื่อนๆ มาเลยครับคันนี้ออปชั่นล้นๆ สุดๆ เลยทีเดียวครับพลาดไม่ได้นะฮะช้าอดครับ เอาโอเคครับ ใครพร้อมจองโทรมาเลยครับ 0885845375 ครับ ย้ำอีกครั้งครับ 0885845375 ครับ ขอให้ทุกท่านได้ทันคันนี้ทีเถอะ ไม่งั้นจบข่าวครับผม